เล่นเกมกันนะโอ้
ออก ไอ้
ยิงสุบ
ยิงฉุบ
สุบยิงสุบอ้ายใครได้ลูก เอาหมุนเลย หมุนจ้า ว้าว อะไรอ่ะ
ได้15 บาท
เออขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ดวงดีเกิน โห ป๊อปมาก ปั่นทีเดียวได้เลยอ่ะ
15 บาท
15 บาทเลยอ่ะสุดยอด เอาตากล้องมั่งลูก เอา15 บาทนะ จะได้หยอดตู้น้ำแป๊วแอวเอว
แม่ตาแม่
ตามแม่นะ ตามแม่นะหนึ่งสองสามหุยไม่ได้ ไม่งั้นแม่ได้20 บาทแล้วน่ะ
คนมันโชคดีเกิน
เออโชคดีเกินไป เอาก๊อฟตาก๊อฟ ตู
เอ้ยทางนี้
ได้ไหมลูก โอ้ได้อ่ะกองได้ ได้อุ้ยแล้วแม่อะแม่จะได้ไหมเนี่ย
เหลือ4 โมง
แม่ตามแม่หนึ่ง
สองสาม
หนึ่งสองสามโอ้
ได้ 10 บาท
ย
ได้10
ได้เหรอ เอาเหรอดีใจดีใจจังเลยได้10 บาท10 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 บาท โอ้เกมนี้ก็สนุกดีนะเนี่ย ว้าว
ไม่ได้
เอาเลยต่อต่อต่อ
ตรงตูดก็ได้
อ่ะได้ไหมน่ะ ได้อีกแล้วหมาอีกแล้วโอเค โอเค ตามแม่เนาะโอเค